เป็นอุโมงค์ที่หรูหรามากๆ เป็นห้างใต้ดินไปเดี๋ยวศูนย์พา ทุกคนเดินชมนะเพราะว่าแถวๆนี้ก็ข้างบนที่ศูนย์ให้ทุกคนดูบริเวณแถวนี้เป็น ใต้ดินทั้งหมดนะทุกคนนะ นี่ โอ้โหอย่างกับห้างเลย ตรงนี้มีรอสันด้วยทุกคนนะ สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่ ด้านหลังนะทุกคนนี่ด้านหลังของศูนย์เป็นตึกสิงห์คอมเพล็กซ์นะทุกคนนะ ทุกคนเชื่อว่าแถวนี้มีอุโมงค์ใต้ดินนะอุโมงค์แบบหรูหราอลังการด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวศูนย์จะพาทุกคนไปเบิ่งแต่แถวนี้ก็จะเป็นบริเวณถนน ทุกคน ถนนอโศกมนตรีนะทุกคนนะ ตรงนั้นก็จะเป็น อโศกดินแดงแล้วก็ เพชรบุรีนะตรงนี้เป็นถนนเพชรบุรีนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแยกนะ แยกเพชรบุรี ฝั่งนู้นถ้าเราเดินไปก็จะเป็น แยกอโศกนะครับผมแยกอโศก ตรงนี้ก็จะเป็นตึกสิงห์คอมเพล็กซ์เป็นตึกที่หรูหราอลังการมากดูทุกคนดู ลิฟต์ทุกคนนะดูลิฟต์ หรูหรามาก ไปทุกคนเดี๋ยวศูนย์จะพาทุกคนลงไป ข้างล่างนะทุกคนนะไปอุโมงค์ที่แบบ อุโมงค์เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าที่สวยมากๆทุกคนนะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อ เดี๋ยวศูนย์ก็จะมารีวิว แถวนี้ให้ทุกคนเบิ่ง นะ ไปจุดนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆทุกคนเห็นบอดิบคือแบบ หรูหรามาก เดี๋ยวสนจะลงไปตรง บริเวณ ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์นะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอุโมงค์ใต้ดินนะ ถ้าเรามองจากนี้เราก็อาจจะไม่รู้ว่าแถวนี้มีอุโมงค์ใต้ดินด้วยนะทุกคนนะถ้าไปฝั่งโน้นทุกคนนะ ก็จะไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์นะ แถวๆสถานีมักกะสันนั่นเอง แถวนี้ก็บอกเลยว่า เป็นย่านที่เจริญ มากๆ ตรงนี้จะเป็น อุโมงค์เชื่อมรถไฟฟ้านะครับผม MRT สายสีน้ำเงิน สถานีเพชรบุรี อันนี้เวลาเปิด ให้บริการนะทุกคนนะทุกๆ6 โมงเช้านะหา โอ้ 24 นาฬิกา ก็จะประมาณนี้เลย ไปเดี๋ยวเดินชม บรรยากาศข้างในนะตรงนี้ก็จะมีหน้าจอมอนิเตอร์คอยเอาไว้โฆษณาต่างๆนะ เป็นอุโมงค์ที่หรูหรามากๆ เชื่อมต่อกับรถไฟเลยทุกคน
สนิทกับพวกรู้แล้วอ่ะ
แค่นี้ทุกคน ไม่ไกลเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟ แล้วก็จะมี โอ้ทุกคนตรงนี้มี เมโทรมอลล์ด้วยทุกคนนะ เป็นห้างใต้ดินไปเดี๋ยวศูนย์พา ทุกคนเดินชมนะเพราะว่าแถวๆนี้ก็ข้างบนที่ศูนย์ให้ทุกคนดูบริเวณแถวนี้เป็น ใต้ดินทั้งหมดนะทุกคนนะ นี่ โอ้โหอย่างกับห้างเลย ตรงนี้มีรอสันด้วยทุกคนนะ ร้านสะดวกซื้อ มี Starbucks Amazon โอ้ เป็นห้างใต้ดิน ดีๆนี่เองทุกคนนะมีเกือบทุกอย่างเลยนะ ส่วนใหญ่จะเน้นแบบ อาหารนะ โอ้ เป็นห้างใต้ดินที่แบบ รูปทรงยาวนะทุกคนนะแต่ไม่กว้างแต่ว่า ออกแบบแบบยาวๆเลยคล้ายๆกับอยู่ที่อโศกนะ คล้ายๆอยู่กับ สถานีสุขุมวิท
Singapore 流行嘴嘞。
กับข้าวทุกคนนะ กับข้าวกล่องนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอเมซอน ร้านขายเสื้อผ้าก็มี อย่างนี้ก็ทำอะไร อ๋อ ลูกชิ้น ฝั่งนี้ก็จะมีตู้ ATM นะทุกคนนะ หลายค่ายเลย เมโทรมอลล์ไปเดี๋ยวเดินกลับดีกว่านะ เดินกลับ <laughs> ศูนย์ก็เพิ่งดูนะว่ามีแบบนี้ด้วย เข้ามาข้างในก็ Wi-Fi ฟรีนะทุกคนนะ มี Wi-Fi ฟรีด้วย จุดนี้เป็นจุดถ่ายรูป แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกนะทุกคนนะ ส่วนใหญ่เมืองที่เขาเจริญนะเขาก็จะมีแบบนี้แหละทุกคนนะ ขนาดใต้ดินก็ยังมีห้างมีอะไร แบบให้เราได้เดินได้มาซื้อของได้มาทานอาหารกัน นี่ ร้านหรู อเมไม่ใช่อเมซอนสิคือ Starbucks ออกมาแล้วทุกคนฝั่งนี้ก็จะมีตู้ ATM เหมือนกันนะครับผม มีทั้งสองฝั่งเลย ก็จะมีทางเชื่อมไปได้หลายทางนะทุกคนนะ ไปได้หลายทางมาก อันนี้ประตูทางออกนะ ไปหลายๆจุดมากๆ เอาล่ะทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนนะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดู อุโมงค์ใต้ดินนะทุกคนนะ อยู่ที่แถวเพชรบุรีนะทุกคนนะ ในกรุงเทพนะทุกคน นี่ก็จะมีเมโทรมอลล์ตรงนี้นะศูนย์ก็เพิ่งดูมันมีด้วยทุกคนนะ แล้วก็ ตรงนั้นเป็นอุโมงค์เชื่อมนะทุกคนนะ เป็นอุโมงค์เชื่อมกับ ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์นั่นเอง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ